สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปตามหามะเขือเทศนะคะ เรากำลังจะไปซื้อมะเขือเทศ ซื้อมะเขือเทศที่ไหน ที่ห้าง Monoprix ที่นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะรวมกันกับห้างเสื้อผ้า อันนี้ก็เดินมาจากบ้านไม่ไกลมากค่ะ
ไม่หมาน่ารักจัง
อันนี้แหละค่ะ Monoprix นี่แหละ เดินดีๆลีน่า
ใช่ลิน
เดี๋ยวมาซื้อมะเขือเทศกัน เนี่ยนี่อ่านว่าอะไรคะ
L'alimentation.
อะไรนะคะ
Alimentation.
Alimentation <laughs> โอเค
เข้ามา
ลีน่าอยู่ไหนอะ
เอา
มาหาซื้อมะเขือเทศกันค่ะ นี่ไงมะเขือเทศคะ
ไปซื้อไก่เย่ก่อนนะคะ
ไปซื้อเลยนะคะ
ไปซื้อไก่เย่
แกเย่คืออะไร
ไปซื้อสมุดค่ะ
ซื้อสมุด โอเค เดี๋ยวเจอกันตรงนู้น เดี๋ยวมาตามหามะเขือเทศก่อน ว้ามะเขือเทศ อันนี้มะเขือเทศแบบออร์แกนิกนะคะ อันนี้ เออกิโลนึงก็หกประมาณหกยูโร แพง ไม่ซื้อ อันนี้สี่ยูโรเก้าเก้า แพง <laughs> ซื้ออันนี้ก็ได้ สามยูโรเก้าเก้า ลูกสั่งซื้อมะเขือเทศเล็กด้วย เดี๋ยวเตินตามหามะเขือเทศเล็กก่อนนะคะ <laughs> อยู่ตรงไหนอะมะเขือเทศเล็ก นี่ ว้าว ตรงนี้ก็มีมะเขือเทศ อืม โทมัส หนึ่งจุดเก้าเก้า ยูโร โอเค ถูก ซื้ออันนี้ดีกว่า สดด้วย อืม โอเค แต่มะเขือเทศเล็กอยู่ไหนอะ ตามหาก่อน นี่จะเป็นบรรยากาศในห้องซูเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งเศสนะคะ ตามหามะเขือเทศเล็กก่อน ไม่มี เดี๋ยวพามาดูชีสกันค่ะ ชีสที่นี่ราคาถูกมากเลยค่ะ ไม่เหมือนชีสที่เมืองไทย จะกินชีสทีหนึ่งนี่แพงแพง เนี่ยค่ะ หกสิบบาท ชีสก้อนหนึ่งหกสิบบาท แล้วก็มาดูชีสอันนี้อร่อยอร่อย อันนี้ก็หกสิบบาทค่ะ กล่องหนึ่งหกสิบบาท ชีสนี้กล่อง ถูกมากค่ะ ชีสที่นี่ คะได้ยัง
หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะไปไม่มีมะเขือเทศเล็กอ่ะทำไง มีอันนี้แต่อันนี้ทำไมมันแพงอ่ะแต่ตรงนั้นไม่แพงนะอันนี้สามเก้าเก้าตรงนู้นเอ่อสองหนึ่งเก้าเก้ายูโรไปเราไปซื้ออันทิวถูก
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ใส่เลยค่ะใส่ถุง พอแล้วมั้ง เอากิโลเดียวก็พอ
งั้นค่ะ
โอเคไป ไปกัน
ไปวัด
โอเคลีน่าหายไปไหนอะตามหาลีน่าก่อน
มาซื้อขนมได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะซื้อขนมไม่ได้
ไม่มีตังค์ของเน็ต
โอเคซื้อได้มาดูช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลตที่นี่ก็จะประมาณเก้าสิบบาทค่ะ อันนี้เก้าสิบบาทเก้าสิบบาทสองแพ็คอืมช็อกโกแลตที่นี่ก็ราคาถูกมากค่ะ
ไม่ถูกเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอนับก่อนมาขอนับก่อนค่ะ
ช็อกโกแลตถูกๆอันนี้เหมือนกันหกสิบบาท
ขอนับก่อนมามา
แพ็คเบ้อเร่อเลยค่ะ
ขอนับหน่อย ขอนับหน่อยค่ะมามา
ตายแล้วลูกสาวหาย หายไปไหนเนทไปตามหาน้องก่อนเร็วน้องหาย หายไปไหนอ่ะ ลีน่าหายไปไหนอะ ลีน่าหายเอ้าไปตามหาน้องก่อนลูก
แป๊บนึงค่ะ
เอ้าหายไปไหนอะ โอ้ my god
ไม่รู้
อยู่ไหนอะตามเร็วๆตาม ไม่ได้ล้อเล่นนะเนี่ยหายจริงๆเลย อืมหนอ
ไม่คิดว่าน้องอยู่เกินของเล่นนะ
ใช่ใช่เนทไปตามน้องมาก่อนไปเดี๋ยวมาเอาสมุดมาหมาม่าจ่ายตังรอไปตามน้องก่อนลูก
เดี๋ยวเอามาแล้วขนม ไม่ไม่แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยซื้อ โอเคอันเดียวพอ
อ่ะอันนี้มีสองยูโร
<laughs> เอาตังใส่กระเป๋ามา
ข้างนี้ข้างนี้มีตังค์ทุกอย่าง
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาจ่ายให้
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะไปตามหาน้องมาแล้วไปเจอกับหมาที่แคชเชียร์โอเค
Vous avez la carte du magasin.
เออน้อง Combien?
dix euros quarante-neuf, s'il vous plaît.
Dix euros quarante-deux. Avant. Ah, le cinq euros. Ah, merci. ลีน่าไปไหนมา
ไปดูสวนของเล่นเพื่อนอยากซื้อ
แล้วทำไมไม่บอกมามา ฮะทำไมวิ่งไปคนเดียวแบบนี้ วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ เข้าใจเปล่า
อืม
ไป
เอ้ยอย่างนี้พี่เน
โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอลูกแล้ว <laughs>